ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ ผู้นำนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการนวัตกรเพื่อสังคมไทยบทบาทผู้นำเยาวชนยุคใหม่สู่คนไทยมีดีพร้อมพูดคุยโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัย
นายกสโมสรนักศึกษาและประธานสภานักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องนวัตกรรมเพื่อสังคมไทยบทบาทผู้นำเยาวชนยุคใหม่สู่คนไทยมีดีซึ่งจัดขึ้นโดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมระหว่างวันที่ ห้าถึงหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยจังหวัดปทุมธานีวัตถุประสงค์ในการจัดงานเพื่อให้นักศึกษาได้รับประสบการณ์และฝึกฝนกระบวนการการเรียนรู้ทักษะชีวิตของตัวเองทั้งในฐานะผู้นำและผู้ตามอันก่อให้เกิดการยกระดับคุณภาพชีวิตของนักศึกษาให้มีประสิทธิภาพโดยมีศาสตราจารย์พิเศษดอกเตอร์อเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นประธานเปิดงานพร้อมบรรยายพิเศษเรื่องวิสัยทัศน์ในการสนับสนุนงานพัฒนาชุมชนด้วยบทบาทนักศึกษาการเสวนาเรื่องการสนับสนุนนักศึกษาในการสร้างนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาสังคมไทยโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดวงฤทธิ์เบญจาริกุลชัยรุ่งเรืองเลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและศาสตราจารย์สัมพันธ์ฤทธิเดชเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษาและการบรรยายโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัยโดยศาสตราจารย์สุภชัยประทุมนากุลรองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและการอภิปรายเรื่องการบูรณาการการทำงานจิตอาสาในศตวรรษ ยี่สิบเอ็ด ระหว่างองค์การนิสิตนักศึกษากับสภากาชาดไทยณัฐพลดีอุดทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงาน
สำนักอนามัยกรุงเทพมหานครเตรียมพร้อมดูแลสุขภาพประชาชนในช่วงอากาศเปลี่ยนแปลง นางป่านฤดีมโนมัยพิบูลผู้อำนวยการสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครเปิดเผยถึงการส่งเสริมความรู้และให้คำแนะนำแก่ประชาชนเกี่ยวกับวิธีการดูแลรักษาสุขภาพและสุขอนามัยเพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยจากโรคต่างๆในช่วงฤดูหนาวว่าสำนักอนามัยได้จัดทำหนังสือแจ้งเตือนสถานการณ์โรคระบาดในช่วงฤดูหนาวเพื่อเผยแพร่ความรู้การดูแลสุขภาพแก่ประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงได้แก่เด็กหญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุและผู้ป่วยระบบทางเดินหายใจ ขณะเดียวกันศูนย์บริการสาธารณสุขกรุงเทพมหานครทั้ง หกสิบเก้า แห่งได้ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้สุขศึกษาและคำแนะนำการป้องกันควบคุมโรคต่างๆเช่นโรคไข้หวัดโรคไข้หวัดใหญ่โรคติดเชื้อไวรัส อาร์ เอส วี โรคปอดบวมรวมถึงวิธีการดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากโรคในช่วงฤดูหนาว นอกจากนี้ยังได้เตรียมความพร้อมจัดทีมสอบสวนโรคเคลื่อนที่เร็วเพื่อให้บริการสอบสวนและควบคุมโรคกรณีเกิดการระบาดของโรคและภัยสุขภาพในช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงสนับสนุนสื่อประชาสัมพันธ์ด้านเวชภัณฑ์ด้านการป้องกันควบคุมโรคตลอดจนเตรียมความพร้อมระบบการเฝ้าระวังและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคต่างๆรับฟังข่าวต้นชั่วโมงครั้งต่อไปได้ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี